แน่นอนว่ากระแส Honda Civic ในประเทศไทยนั้นดังเปรี้ยงกันเลยทีเดียว จากการตั้งราคาที่สมเหตุสมผลกับออปชันที่เพิ่มมาทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบและ Honda Sensing หลังจากนั้น หก วันต่อมา Honda Civic ก็เปิดตัวที่สิงคโปร์ โดยจะมีแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้น จะมีอะไรบ้างปะไปชมกันเลย หน้าตาภายนอกนั้นนึกไม่ออกก็ให้นึกถึง Honda Civic รุ่น อี แอล และ อี แอล Plus ซึ่งจะมีการตกแต่งที่เหมือนกันก็คือ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจน ไฟตัดหมอกหน้า แล้วก็ล้ออลลอย สิบหก นิ้ว ห้า ก้านคู่ ตกแต่งโครเมียมเฉพาะคิ้วเหนือข้างบนเท่านั้น และไฟท้าย แอล อี ดี แบบธรรมดา โดยจุดที่เพิ่มเข้ามาก็คือกล้องส่องภาพด้านข้าง Honda Lane Watch แต่จริงๆแล้วน่าจะได้ Blind Spot มากกว่า เหมือนคิดเหมือนกันไหมครับ
ส่วนสีตัวรถนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับ มี เจ็ด สี ซึ่งทั้ง เจ็ด สีนั้นบ้านเรานั้นจะคุ้นเคยทั้งหมด หก สี และอีกสีหนึ่งนั้นก็คือสีน้ำเงิน Brilliant Sporty Blue Metallic ซึ่งเป็นสีที่เคยใช้ใน Honda Civic รุ่นปี สองพันสิบแปด และ Honda City Hatchback อี เอช อี วี นั่นเอง
สำหรับภายในของ All New Honda Civic นั้นง่ายๆเลยครับ ออปชันทั้งหมดยกมาจากรุ่น อี แอล Plus แต่จะมีบางส่วนที่มาจากรุ่น อาร์ เอส เริ่มจากมาตรวัดจอสีขนาด เจ็ด นิ้ว พวงมาลัย สามก้านมัลติฟังก์ชันที่มีปุ่มครบครัน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติเป็นแบบโซนเดียว กระจกไฟฟ้าอัตโนมัติคู่หน้า และไฟอ่านแผนที่แบบ แอล อี ดี พร้อมกล่องเก็บแว่นตา ทีนี้ฟังก์ชันที่หยิบยืมมาจากรุ่น อาร์ เอส ก็มีนะ ทั้งแป้นเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัย Paddle Shift ช่องชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ชุดเครื่องเสียงพร้อมจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย และกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ส่วนเบาะนั่งนั้นแน่นอนครับว่าให้หุ้มแบบหุ้มหนังมาทั้งหมด เบาะนั่งคู่หน้านั้นเสียดายที่ว่าเป็นแบบปรับมือ ซึ่งบ้านนั้นปรับไฟฟ้าคู่หน้าในรุ่น อาร์ เอส และเฉพาะคนขับในรุ่น อี แอล Plus แต่ที่เป็นไฮไลท์จนหลายคนอิจฉาก็คือเบาะหลัง เบาะหลังนั้นมาแบบฟังก์ชันครบเลยครับ มีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว อันนี้ธรรมดา เบาะหลังสามารถพับได้ พนักพิงศีรษะสามตำแหน่ง รวมถึงช่องปรับอากาศด้านหลัง แม้ว่าลมเย็นนั้นอาจจะแรงสู้ด้านหน้าไม่ได้ เพียงทุเลาจากความร้อนลงไปได้นิดนึง อย่างไรก็ตามช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแบบ สอง จุดนั้นจะมีหรือไม่ ก็ต้องรอดูกันต่อไป และแน่นอนครับ กุญแจคีย์การ์ดที่หลายๆคนชื่นชอบนั้น ก็อดไปตามระเบียบ แต่ดูเหมือนว่าประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศเดียวมั้งที่ได้กุญแจแบบคีย์การ์ด ขุมพลังนั้นก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo เหมือนกันเลยนะครับ แต่ฟังเลขพละกำลังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ของเวอร์ชันไทยนั้นแรงสุดๆ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที
ล็อกอัตราทดเจ็ดจังหวะในรุ่น อาร์ เอส พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้า จับคู่กับ และขับขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนเวอร์ชันสิงคโปร์นั้นสเปคเหมือนกันเลยครับ แต่แรงม้าแรงบิดนั้นฮวบเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ถ้าถามว่าทำไมมันหล่นฮวบขนาดนั้น สาเหตุที่พอเป็นไปได้ก็คือ ประเทศสิงคโปร์นั้นมลการควบคุมมลพิษในประเทศสิงคโปร์นั้นเข้มงวดมากเลยครับ เครื่องยนต์ต่างๆนั้นก็จะถูกลดทอนกำลังลงอย่างชัดเจน แต่สำหรับเคสของ Honda Civic นั้น แสดงว่ามันก็ต้องมีการปรับอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน ใจเพราะว่า Honda นั้นก็ใส่ Sport Mode มาให้ในรุ่นนี้อีกด้วย ซึ่งแม้ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยให้รถมันแรงขึ้น แต่ช่วยให้หลอกความรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันพุ่งขึ้นจริงๆนั่นแหละ ระบบความปลอดภัยให้มาเต็มเลยครับ Honda Sensing ซึ่งจะมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ทั้งความเร็วสูงและความเร็วต่ำ ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงให้รถอยู่ในเลน และป้องกันรถตกถนน แต่ไฟสูงอัตโนมัติยังไม่มีมาให้เลยนะครับ แต่นอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ ที ซี เอส ระบบช่วยขึ้นเขา เอช เอส เอ รวมถึงถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งอ้อเซ็นเซอร์กะระยะนั้นเวอร์ชันบ้านเราไม่ได้แต่สิงคโปร์ได้ ก็น่าเสียดายเล็กๆอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ All New Honda Civic นั้นจะมีแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้นก็คือรุ่น แอล เอ็กซ์ ซึ่งราคานั้นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราวๆ สามล้านหนึ่งหมื่นสามพัน บาท หลายคนมองว่า โอ้โห ทำไมสิงคโปร์ราคามันโหดร้ายขนาดนี้ จริงๆแล้วนะครับ สิงคโปร์นั้นควบคุมเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถอย่างเข้มงวดมากเลย ทั้งค่าใช้จ่ายรถที่เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ รวมถึงการกีดกันไม่ให้ใช้รถเพื่อจะบีบไปให้ใช้บริการสาธารณะ และจะมีการควบคุมมลพิษเพื่อให้มลพิษนั้นต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ แน่นอนครับ ใครมีรถที่สิงคโปร์ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ แม้ว่าค่าครองชีพจะแพงแต่รายได้ก็แพงตามด้วยเหมือนกัน จะเชื่อไหมว่าสิงคโปร์นั้นถนนแบบธรรมดาเนี่ย
โดยบนเส้นนั้นจะมีคำว่า อี อาร์ พี ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณวิ่งไปก่อนเลย เดี๋ยวจะมีใบเสร็จตามมาที่หลัง นั่นแหละครับ
และได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการผ่านกาดมอเตอร์ ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่าย Honda อย่างเป็นทางการตั้งแต่ตอนแรกเลย เอาละครับ ในเมื่อพูดถึง Honda Civic กันไปแล้ว ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเวอร์ชันไทยเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง ก็ชมคลิปที่จะแนบด้านท้ายได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ